สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลองแม่เล่นแมป กินอาหารสีเดียวกันท้าทายที่แมปตอนนี้ไม่ค่อยดังแล้ว แต่ว่าเราอยากเล่น เพราะว่า Brookhaven หาเซิร์ฟคนไทยไม่เจอเลย แล้วเราก็จะกดเข้าไปเลย เราจะเลือกอยู่สีชมพู เราแต่งตัวใหม่ เอ่อผมฟรี เสื้อเติม เข้าร่วมด่วน เพราะว่า เราอยากเล่น ก็เข้าร่วมด่วนมาเลย มา เก็บ ก็วิ่งเก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทุกคนเคยเล่นกันหรือเปล่า ได้เคยได้อยู่สีอะไรกัน น่าจะสีรุ้งแหละ เอ้ยสีรุ้งสีรุ้ง อุ้ยสีสีม่วงไปไกลแล้วอะโคตรเร็ว สีชมพูยังศูนย์อยู่เลย จะทันเขาไหมเนี่ย เราชอบไล่เก็บแต่สีรุ้ง เก็บก่อนเก็บก่อน อ่า มา โอเคอีกนานเลย นี่เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กัน ค่ะแน่ เปิ้ล อันนี้สวนองุ่น อันนี้สวนอะไร ไม่มีสีชมพูเลย ไม่มีสีชมพูเราเลยได้เก็บแต่สีนี้ เฮ้ย อันนี้ อันนี้สวนอันนี้ อันนี้ ชึบ โอ้ยสีม่วงดูเก่งเนาะ สีฟ้าก็ไม่แพ้กัน โอ้โห สีชมพูเราไปไกลมาก นึกว่าจะแพ้แล้วนะน่ะ เก่งเกิน โอเค แต่ตอนนี้เราก็ควรเอาไปให้เขาได้แหละ นี่เราต้องเก็บสีชมพูไปบ้าง ไม่ใช่สีรุ้งอย่างเดียว โอเค ไปเอาไปให้เขากัน เราเล่นแมปนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ บางคนเล่นเก่งมาก ชิบ โอเค มา มาเดี๋ยวเราช่วยทำ เรานะทำเร็วมาก เพราะว่าปกติเราจะเป็นคนทำอาหาร แล้วก็ทำเร็วเกิน เราเคยเล่นกับเพื่อนอยู่สองเอ้ยหนึ่งคน ก็ชนะ <laughs> แต่ตอนนี้เพื่อนเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ อุ้ยหมดแล้ว หายไปเลยอะหาไม่เจออีกเลย ชึบ ชึบ มาเก็บเก็บเก็บ เราจะเก็บวัตถุดิบไปทำไปให้แม่ทำอาหาร <laughs> บุ๊คฮาเว่นมันออกเสียงว่ายังไงบุ๊คเฮเว่นหรือบุ๊คฮาเว่น ตัว เอ มันออกมันเป็นสระที่สามารถออกแบบได้หลายอย่าง ซอยมิ้วใครวะ ใครไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเราเล่นกันต่อไป อุ้ยไอสีนั้นจะตามทันแล้วอะ ไปเร็วไปเร็ว รีบเก็บไปทำก่อน เฮ้อตอนเนี้ย เดี๋ยวเราเก็บให้พวกเธอรีบไปทำเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแพ้อุ้ยคนนี้ไม่เอาไปเก็บสักทีอ๋อเอาไปเก็บแล้ว รอบนึง ชึบ อ่ะโอเค พอก่อน โอ้ยนั่นก็ยืนกินอย่างเดียวเลย อ๋อมีเพื่อนอยู่ ทำช้า โอเคตอนนี้ก็กินอย่างเดียว โอ้ยมากินก็กินกันหมดทีนี้ เราต้องทันนะตอนนี้ จะหมดเวลาแล้วอู้ห่างกันสองคันไอ้ เจ็ดแปด เก้า หกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปด ห่างสามคะแนน ชอบทีมสีชมพูอ่ะสนุกดี รู้สึกว่าทีมเขาเก่ง ทำงานเป็นทีมดีนะ เชฟอืม ก็จะมีใครบ้าง คนนี้ที่จอยเรามานี่ สร้างทีมมันเองไหม โหมดบิลลี่โหมดบิลลี่คืออะไร อ๋อโหมดบิลลี่น่าจะยาก เออเราชอบ ปราสาทเวทมนต์น่าสนใจ อืมไม่ได้ โอ้ยทีมสีม่วงมีสองคนเอง โอ้ยทำไมรูปร่างแบบนี้ บินก็ไม่สูง เรามีสองคนแล้วว่าเราต้องชนะแน่นอน ตรงนี้สีรุ้งเพียบเลย เฮ้ย เก็บก่อน เก็บไม่ทันเลยจริงๆ ที่เราเก็บมาสีรุ้งน่าจะเยอะสุดแล้วตอนนี้ ชึบ อืม เมื่อคืนที่เราเล่นน่ะมันมีในแมปกันแค่สองสามคน สรุปเราหากับเขาแค่หนึ่งอัน เราเลยแพ้ เพราะว่ามันทีมละคนเอง องุ่นสีม่วงน่ะสวยดี แต่ทำไมถึงตัวเราเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรหรอก เล่นได้เหมือนกัน ขอแค่ให้เราชนะ ฝั่งนู้นคนโคตรเยอะ แล้วทำไมเขาชอบมาแย่งเราอ่ะ อ๋อ ทีมเดียวกัน เออ ยังยังไม่ควรพอ อุ้ยบักอีก ทีมตัวเองชอบแย่งของตัวเอง <laughs> ชึบชึบ โอ้อันนี้ทั้งต้นเลย เดี๋ยวเหลือประมาณสองนาที ทีมเรามีแค่สองคนมันจะแบ่งเวลากันยังไง น่าจะต้องมีสามคนขึ้นไปนะ ถึงจะพอดี อ่ะแค่นี้พอก่อน แล้วเราก็ ไปเลย พอทีมอื่นเริ่มแล้ว ชื่อ Let's go ชวนเธอมาขยับครับ in my zone Thailand จะไม่มี alone มาทำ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 ทำ ผมเยอะเกิน ทำเลย ชนะแน่ มั้ง ไม่ได้ดีเราต้องให้กำลังใจตัวเอง จะทันคนอื่นเขาไหมเนี่ย <laughs> เสียงพูน่าจะหารหมดเอ้ยไม่หมดละ อึบ งำ เราจะไม่เร่งสปีดให้นะคะ ตาละสี่นาทีเลยเหรอ ไม่ทันแน่เลย ชึบ เฮ้ยจะตามสีเหลืองทันแล้ว อาหารก็จะหมด แพ้แน่เลย อยากให้มันกินแบบ อัตโนมัติให้อ่ะขี้เกียจ ไม่เดี๋ยวฉันจะ มาฉันจะไปหาอาหารเพิ่มให้ จะทันไหมเนี่ย ตรงนี้มีสีเหลืองเยอะมาก เอ้ยไข่สีม่วง โอ้ yellow win yellow เก่งมาก เออเรา สีพูดละ สีม่วง คนนี้ก็ตามเราตลอดเลยจริงๆ ห้าคนไปเลย สองคนไม่น่าทัน หืม ดูมีแต่คนเก่งๆ แล้วทำไมคนที่ไม่เก่งไม่รวมตัวกัน อุ้ย เย้ หมดคลาสสิกดีกว่า อ่า หกนาทีนะโคตรเยอะ เราจะเล่นให้ดูสามรอบ อันนี้คือรอบที่สาม เราไม่ชอบหมดบินเลย โรงเรียนอนุบาลแล้วกันอะ คนเยอะดี ชีชีโวซีโวก็น่าสนใจ ชึบ มาไปไปไป go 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 โอ้โห บางคน มีนี้ด้วย เราลองหมุนหน่อยเผื่อเราได้ ห้าสิบชนะ โอเค เรามีหกสิบชนะแล้วนะคะทุกคน มีเหมือนเราหรือเปล่า เมื่อวานเราก็ลืมสุ่มอ๋อหมุนได้ห้าครั้ง สวัสดีใส่รุ้งเอาหมุนได้อีก ห้าอิริส โอ้เรามีแค่หกโล บริจาคไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ไออะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอแบบคนอื่นอ่ะ มีสัตว์เลี้ยง อันนี้ช็อกโกแลตดูไบปะเนี่ย มีพริกสีชมพู เอ้ยไม่ใช่พริก กล้วย คลิปนี้ไม่ค่อยสนุกเลย เน็ตเรา ช่วยด้วยเน็ตเราไปแล้ว โอ้โห รอบสุดท้ายแล้วนะ มันเหมือนล็อกเลย มาเลยวิ่ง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  โหตรงนี้ เก็บเก่งจนกันจังเลย ได้สามร้อยชิ้นแล้ว โคตรเร็ว พอแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อน แล้วค่อยมาเก็บต่อ คนกินจะได้กิน สีแดง ไม่มีคนมากินเลยเหรอ กิน งำ มันดูค้างๆหน่อยนะคะเน็ตวันนี้ สรุปนี่ไม่มี ไม่มีใครไปขนอาหารมาอีกเลยเหรอ อ๋อ นี่อาหารอยู่กับเพื่อนอีกสองร้อยกว่าชิ้น เยอะเกิน หมดแล้ว มารอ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  มารอให้แม่ทำอาหารให้กินกันค่ะ โอ้โห อาหาร เมื่อกี้เขาบอก help cook please ช่วยทำช่วยทำอาหารหน่อย โหค้างเลยทีนี้ กินไม่ทันเลยค่ะ อุ้ยจะกินทันไหมเนี่ย อึบอึบหากวันใดพี่รวยเท่าฟ้าส่วนไม่มาน้อยสักครั้งอือหืออร่อย อร่อย อร่อย โอ้หมดแล้ว โอ้ชนะแล้วมั้ง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหัว บ๊ายบาย บ๊ายบาย